สวัสดีครับเพื่อนๆที่รัก หัวข้อ Quantum Entanglement เพิ่งจะได้รับรางวัลโนเบลไปหมาดๆ ย้อนกลับไปกว่าศตวรรษ นิโคลัส เทสลา ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งแม่เหล็กไฟฟ้า ได้ค้นพบว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนประกอบไปด้วยพลังงานที่สั่นสะเทือนในความถี่ที่แตกต่างกัน แล้วคลื่นสเกลาตามยาวหรือ longitudinal scalar wave คืออะไร มันคือคลื่นพลังงานสูงในมิติที่ ห้า ซึ่งทิศทางการสั่นสะเทือนจะขนานไปกับทิศทางการเคลื่อนที่ มันสามารถทะลุทะลวงผ่านสสารใด ๆ ก็ได้ในจักรวาล มันสามารถบันทึกข้อมูลเชิงสเกลาอันทรงพลังเหล่านี้ ลงในชิปโฮโลแกรมผ่านการโปรแกรม และนำมาประยุกต์ใช้ในการดูแลสุขภาพ ช่วยให้ผู้คนรักษาสุขภาพได้โดยไม่ต้องพึ่งยาหรือการฉีดยา สื่อชั้นนำต่างยกย่องสิ่งนี้ว่าเป็นอนาคตแห่งการแพทย์ยุคที่ สาม กำไลข้อมือควอนตัม Warrenslove พัฒนาโดยทีมวิจัยระดับชาตินำโดย Warren Hanchey จากสหรัฐอเมริกา และ Eight Research Labs ซึ่งใช้เวลาวิจัยและพัฒนาถึง สิบห้า ปีจนประสบความสำเร็จ เป็นการผสมผสานวิทยาศาสตร์ตะวันตก เข้ากับเทคโนโลยีการแพทย์ตะวันออก โดยบันทึกข้อมูลที่ถูกโปรแกรมลงในคลื่นสเกลาเข้าสู่ชิป ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อถือได้เสถียร มีประสิทธิภาพและไม่มีผลข้างเคียง พัฒนาและผลิตร่วมกันโดย Global Attraction Corporation และ Eight Research Labs โดยกำไล Quantum Warrenslove จัดจำหน่ายทั่วโลกแต่เพียงผู้เดียวโดย Global Attraction ผ่านเครือข่าย e-commerce ข้ามพรมแดนที่ครอบคลุม เริ่มเปิดตัวครั้งแรกที่ไต้หวันเมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง และเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกเมื่อ สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม เราโชคดีมากที่ได้อยู่ในแถวหน้าของกระแสโลกนี้ และได้เข้าถึงหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ร้อนแรงที่สุด และโอกาสทางธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุด กำไลควอนตัม Warrenslove ประกอบด้วยชิปโฮโลแกรม สอง ชิ้น ชิปใหญ่ออกแบบมาเพื่อรับสัญญาณคลื่นสเกลา ชิปเล็ก บันทึกข้อมูลของสมุนไพรจีนล้ำค่ากว่า หนึ่งร้อย ชนิด ข้อมูลการฝังเข็มและข้อมูลชีวภาพเกี่ยวกับเส้นลมปราณและจุดฝังเข็ม กลไกการทำงานคือการกระตุ้นพลังงานชีวภาพของร่างกาย เมื่อสวมใส่ควบคู่กับแนนส์กับเซลล์ ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านครั้งต่อวินาที การกระตุ้นและการสั่นพ้องอย่างรวดเร็วนี้ ช่วยปลุกและกระตุ้นเซลล์ ส่งผลให้อุณหภูมิร่างกายค่อยๆ สูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง องศาเซลเซียส บ่งบอกว่าความแข็งแกร่งของระบบภูมิคุ้มกันจะเพิ่มขึ้นประมาณ หก เท่า ประโยชน์หลัก สี่ ประการต่อร่างกายมนุษย์คือ กระตุ้นและฟื้นฟูพลังชีวิตของเซลล์ เพิ่มพลังให้กับไมโทคอนเดรีย เพิ่มความสามารถในการเผาผลาญหรือ Metabolism เริ่มต้นการไหลเวียนเลือดระดับไมโคร หรือ Microcirculation ทั่วร่างกายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดความเจ็บปวด ตามหลักแพทย์จีน เจ็บคือตันไม่ตันคือไม่เจ็บ เมื่อเส้นลมปราณไม่อุดตันร่างกายจะรู้สึกผ่อนคลาย ลดความหนืดของเลือด เปลี่ยนเลือดข้นให้ไหลเวียนได้คล่องขึ้น มันช่วยปรับสมดุลระบบประสาท และปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับ ข้อมูลวิจัยชี้ว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน หนึ่ง ชั่วโมง อย่างไรก็ตามหากบางคนไม่รู้สึก อาจเป็นเพราะดื่มน้ำไม่พอหรือต้องใช้เวลาสวมใส่นานขึ้นกว่านั้น เนื่องจากร่างกายแต่ละคนแตกต่างกัน กำไลควอนตัม Warrenslove แตกต่างจากสินค้าพลังงานทั่วไปอย่างสิ้นเชิง เพราะสินค้าเหล่านั้นอาศัยพลังงานจากตัววัสดุเอง และแผ่รังสีเป็นคลื่นตามขวาง ซึ่งถูกสสารขวางกั้นได้ง่าย แต่คลื่นสเกลาตามยาวสามารถทะลุทะลวงได้ทุกสสาร เป็นแหล่งพลังงานให้ร่างกาย กระตุ้นเซลล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้การไหลเวียนของชีและเลือดราบรื่น ทำให้เรารู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่าตลอดวัน นับตั้งแต่เปิดตัวมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนับไม่ถ้วนทุกวัน นำความสุขและความสุขภาพดีมาสู่ผู้คนและครอบครัวมากมาย แบรนด์กำไลควอนตัมที่นำเสนอโดย Global Attraction Company คือ Warren's Love Our Love หรือ Warren Love รักของเรา ด้วยแรงบันดาลใจจากความรักที่ไร้พรมแดน โลกต้องการความรัก มาร่วมส่งต่อความรักที่ยิ่งใหญ่นี้ ช่วยเหลือผู้คนให้มากขึ้น และเติมเต็มโลกด้วยความรัก เข้าร่วมกับเราตอนนี้และสัมผัสกับ Warren's Love ที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต สินค้านี้นำเทรนด์และพิสูจน์ประสิทธิภาพได้ด้วยตัวมันเอง